สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ประเพณีสุดแปลก ต่อยกันให้หายข้องใจ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ จัดทุกวันคริสต์มาส และสำหรับวันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปชมเทศกาลประจำปีสุดแปลกของประเทศเปรู ชาติในทวีปอเมริกาใต้ ที่จัดขึ้นตามประเพณีส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ กับงานที่มีชื่อว่า ทาคานากุย ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีในวันคริสต์มาส หรือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนั่นเองแหละครับ ทาคานากุย เป็นคำในภาษาเคชัว ทาคา มีความหมายว่าต่อยตี และนากุย หมายถึงซึ่งกันและกัน เทศกาลนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งในงานเฉลิมฉลองของเมืองซานโตโทมัส จังหวัดชุมบิวิลกัส ที่มีประชากรประมาณ หนึ่งหมื่น คน ไฮไลท์อยู่ที่จะจัดมวยให้คู่อริที่มีปัญหากันมาตลอด มาสู้กันด้วยมือเปล่า จนกว่าจะพอใจ และต้องถือว่าเรื่องที่ขัดใจกันมาจะต้องจบลงหลังจากการต่อสู้ เพื่อทุกคนจะได้ทิ้งความบาดหมางไม่ผิดใจกันอีก และเข้าสู่ปีใหม่ด้วยความสบายใจนั่นเองล่ะครับ ประเพณีจัดมวยคู่อริในท้องถิ่นเปรู มีผู้มาร่วมงานจำนวนมากเช่นเคยนะครับ ซึ่งคนในชุมชนมองว่าจะเป็นการสลายความขัดแย้งกันในหมู่ของชาวบ้าน และปรับปรุงความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น โดยมีทั้งคู่มวยชายและคู่มวยหญิง มีผู้ชมล้อมรอบ ท่ามกลางเสียงเชียร์ ดนตรีดังกระหึ่มปลุกใจ และบรรยากาศแห่งความรื่นเริง และสำหรับคำตัดสินนั้นนะครับ กรรมการจะเป็นฝ่ายประกาศผู้ชนะในแต่ละคู่ เพื่อคลี่คลายปัญหาค้างคาใจ เรื่องส่วนตัวตั้งแต่ปมขัดแย้งเรื่องเงิน คดีความ รวมไปถึงปัญหาหัวใจ โดยเทศกาลจับคนเกลียดมาต่อยกันในเปรู ถือเป็นทางเลือกของกระบวนการยุติธรรมในชุมชน และนับเป็นกุศโลบายเพื่อให้ชาวบ้านได้มีกิจกรรมร่วมกันนั่นเองล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมนะครับ แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ